ลงทุนตอนนั้นเท่าไหร่ครับเบอร์เก่า
โอ้ต้นแรกนั่น แค่สองต้นสองต้นเองครับ
เริ่มต้นจาก2ต้นต้องหัน2-3ต้นต้องหัน
แมนครับ จุดประสงค์ตอนแรกเลย ผมอยากปลูกไว้กินครับ ผมเฮ็ดงานประจำนะครับผมเฮ็ดสวนนี่เป็นงานอดิเรกเนาะ ย่างทีละก้าวกินข้าวทีละคำ
อ๋อ
นี่นะค่อยเป็นค่อยไปสินะครับ
พี่ใส่แนวความคิดแบบนี้
แม่นครับผม
สวัสดีครับพี่ครับ
อ๋อสวัสดีครับผม
ครับผม ขออนุญาตสื่อสารเป็นภาษา
ภาษาอีสานเนาะ
พื้นบ้านภาษาอีสานนะครับเนาะ
ครับผมผมไพโรจน์เจริญครับ ชื่อเล่นชื่อโรตีเนาะ ผมเป็นคนขอนแก่นเนาะครับเป็นคนอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น สวนนี่อยู่อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีครับ ชื่อไร่บุญเจริญแก่งกระจาน ตอนแรกก็บ่คิดดอกครับว่าสิมา เฮ็ดเกษตรมาเฮ็ดสวนเป็นอาชีพเนาะ เขาก็เป็นคนเฮ็ดงานพนักงานออฟฟิศ คือคนทั่วไปแหละครับเรียนจบเขาก็ไปเฮ็ดงานกรุงเทพเนาะ เฮ็ดงานในเมืองมามันกัน เขาเป็นลูกชาวนาเนาะ มันก็สิเป็นเบื่อๆนะ <laughs> ที่นี่ก็หาหม่องปลูกต้นไม้อย่างนี้นะครับ
ครับ
ซื้อต้นไม้กลับบ้านไปปลูกอยู่ขอนแก่น
ครับ
แล้ว ผู้เฒ่าเพิ่นบ่ใครเห็นนำนะ หวานป่าซื้อไผ่บงหวานซื้อหยังซี่ล่ะกลับไปปลูกอยู่บ้าน
ครับ
ผู้เฒ่าเพิ่นก็บ่เห็นนำ ลางเทียก็สิเถียงกันจังซี่นะครับ <laughs> ผมก็เลยขี้คร้านเถียงจังซี่ล่ะ พอมีทุนจักเล็กๆน้อยๆเนาะเขาก็เลยหาเบิ่งว่าสิมีทีมีทางหม้องใด พอดีมาพ้อหม้องนี้ล่ะแล้วก็มัก แล้วก็เลยซื้อไว้โดนละละ ก็เลยมาเริ่มปลูกไผ่ปลูกต้นไม้ต้นไรไว้ จนสุดท้ายก็ <laughs> ได้มาอยู่นี่ประมาณนี้แหละครับ
ไร่บุญเจริญของเฮาจุดเริ่มต้นอยู่หม้องนี้เฮ็ดมาจักปีแล้วครับ
ประมาณจากเริ่มต้นประมาณ10 ปี
10 ปีแล้ว
ประมาณ ครับผม
โอ้
ตอนเริ่มเฮ็ดตอนแรกนี่ ผมเอิ้นว่าเฮ็ดเป็นงานอดิเรกเนาะมันบ่ทันจริงจัง
พื้นที่ทั้งหมดจักไร่ครับ
ทั้งหมดประมาณ7ไร่
ที่เฮ็ดไผ่นี่จักไร่ประมาณจักไร่ครับ
เฮ็ดไผ่ที่ปลูกในนี่ประมาณ2ไร่กว่า พื้นที่ทั้งหมดบ่ได้เป็นไผ่ครับ ก็จะมีป่า3อย่างประโยชน์4อย่างเนาะ กัดจัดอยู่ครับข้างบนสุดนี่สิมีป่าปลูกป่า ก็คือ สมัยนั้นน่ะบ้าปลูกต้นไม้คือกันแหละ เขาก็ปลูกป่าไว้น้อยหนึ่ง ตอนนั้นเขาก็ไปเบิ่งมีป่ามันสิมีเห็ดเนี่ยนะเขาก็อยากกินเห็ดไว้ก็ปลูกป่า <laughs> อันเทิงหมดครับ
ครับ
แล้วขยับมา ก็มีไผ่ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นี่แหละแล้วก็มีผลไม้มีอย่างที่เขาอยากกินนะก็ปลูกไว้ ผสมผสานครับแต่ว่าพืชหลักก็สิเป็นไผ่บงหวานนี่แหละเป็นพืชหลักที่เฮ็ดรายได้เลี้ยงสวนนอกนั้นก็ปลูกผสมผสานไว้กินนั่นสิครับ
จังไดจังเลือกมาเป็นไผ่บงหวาน
มากินหน่อไม้ก็เลยเอาไผ่บงหวานมาปลูกเพราะว่าอยากกินหน่อบงหวาน มันกินดิบ มันกินสดได้นะมันกินดิบได้ก็เลย
อ๋อ
มันว้าว
ไผ่บงหวานทานสดได้
มันทานสดได้แล้วมันมีความว้าวนะมันว้าวเนาะ ที่แมนครับ
ที่มันแตกต่างจากไผ่แนวอื่น
แมนครับ มันจะมีเบอร์2เนาะ เบอร์3เบอร์4เบอร์9แล้วก็เบอร์จัมโบ้
โอ้
โตถูกที่สุดสมัยนั้นก็คือเบอร์3เนาะต้นละ100เนาะ
ครับ
ก็เริ่มจากเบอร์3นี่แหละครับ เพราะว่าตอนนั้นปลูกหลาย ปลูกเริ่มต้น200ต้นเนาะ คิดว่ามีนอละมีกอละนอก็พอกินวะ <laughs> ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ห ลังจากนั้นก็ค่อยๆมาศึกษาเบอร์อื่นหาเบอร์อื่นมาปลูก ประมาณนั้นครับ
ระบบการจัดการ
ครับ
การให้น้ำแหล่งน้ำของเฮา
ใส่น้ำบาดาลครับ แล้วก็สูบน้ำบาดาล มาพัก มีบ่อปูนบ่อซีเมนต์อยู่บ่อหนึ่ง
ครับ
แล้วก็สูบน้ำบาดาลมาพัก เราก็เลี้ยงปลา ในบ่อปูนน่ะเนาะ เพื่อให้ปลามันบำบัดน้ำง่ายๆมันเป็นบำบัดน้ำเพราะว่าปลาเนี่ยมันลอยมันอย่างนั้นสิเพิ่มออกซิเจนน้ำบาดาล ข้อเสียคือบ่มีออกซิเจนเนาะมันอยู่ใต้ดินบ่มีอากาศ เขาสูบมาพักไว้ ให้ปลาลอยก็จะมีออกซิเจน ปลาขี่ให้นั่นเนาะมันกินแล้วมันก็ขี่มันก็จะมีแบคทีเรียมีจุลินทรีย์อย่างพวกนี้แหละครับ
อ๋อ
แล้วก็สูบมาหดน้ำระบบน้ำหลักๆสิเป็นแบบสปริงเกอร์
ผม
ระยะห่างก็คือผมให้หัวหนึ่ง4 กอ ตอนนี้ที่มีอยู่3โซน3แปลงก็เป็นโซนเป็นโซน ระยะที่ปลูกผมปลูกหลายระยะเนาะจังแปลงนี่ มันที่มี3 คูณ 3 3 คูณ 3แล้วก็มีเว้น4 เมตร3 คูณ 3เว้น4 3 คูณ 3จังซี่นะฮะ แล้วก็แปลงข้างล่างนี่มี3 คูณ 3แล้วก็เว้น5 เมตร แล้วก็3 คูณ 3อีกทีนึง จังเสียครับ ที่ผมเลือกปลูก3 คูณ 3เพราะว่า ไผ่4 กองเสียรัศมีน้ำมันสิพอดีพอดี สำหรับ3 คูณ 3ที่นี่ ถ้า3 คูณ 3ทั้งแปลงเลยเนี่ยผมมองว่ามันสิทึบเกินไป คือจังไผ่มันสิ แย่งแดด แย่งอาหารกันเองสินะ ก็คือถ้าเฮ็ดได้ก็คือ3 คูณ 3เพื่อให้วางระบบน้ำง่ายเนาะ แล้วก็เว้นจัก4 ถึง 5 เมตร เพื่อให้มันมีอากาศโฟมีรับแดดได้เต็มที่เนาะแล้วก็ค่อย3 คูณ 3อีกทีนึงจังเสียครับ
ตอนเอาเบอร์เก่ามาปลูกเอามาจากต้นครับตอนนั้น ลงทุนตอนนั้นเท่าไหร่ครับเบอร์เก่า
โอ้ต้นแรกนั่นแค่2 ต้น2 ต้นเองครับเริ่มมองถึงเรื่องให้มันเป็นอาชีพเนาะสร้างรายได้ แรงก็คือเอามาจากอาจารย์เปีย พอเขาเอาซื้อต้นพันธุ์มาเขาก็มาปลูกเองแล้วก็ขยายของเขาเอง เพิ่มจำนวนเองทั้งกิ่งตอนทั้งขุดเงา จากสองต้นผมว่าสองต้น
จาก 2ต้น
ของเจ้าของอ่ะแมนครับ
เป็น200ต้น
แมนครับ
ต้นทุนเฮาแค่ 2,100
ครับผม
2ต้น
ครับผม
ป้า
ต้นทุนเงินบ่หลายแต่ว่ามันก็สิใส่ต้นทุนเวลา แปลงนี้60ต้นทีนี้เบอร์จัมโบ้2แถวแล้วก็เบอร์9นะ8แถว ก็ปลูกเบอร์เดียวกันแล้วครับ
ในสวนนี้ที่เน้นๆก็คือมีเบอร์
เบอร์9กับจัมโบ้
2เบอร์ตอนนี้
แมนครับถ้าสาย อาจารย์ครับเรื่องคนเดียวว่า ย่างทีละก้าวกินเข่าทีละคำ
อ๋อ
นี่นะคอยเป็นคอยไปสินะครับ
พี่ใส่แนวความคิดแบบนี้
แม่นครับผม
ที่เฮามีรายได้จากตรงนี้เฮามีรายได้จากส่วนใดนะครับ
ไอ้ได้ที่มาสองทางฮะ ก็คือ ผมที่ควบคู่ไปคู่กันครับมีผลผลิตแล้วก็ต้นพันธุ์ ครับผม เบอร์9ประมาณ
โอ้
80% เบอร์จัมโบ้ 20% สมัยก่อนผมปลูกทุกเบอร์แหละเบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์9เบอร์จัมโบ้
ครับ
แล้วก็ลองขุดนอมาทุกเบอร์นี่แหละ เบอร์2นี่นอมันสิยาวเร็ว เขาถามไม่ได้เขาต้องขุด มือหนึ่งเว้นมือสองมือแล้วก็ขุดห้ามเว้นถ้าเว้นนี่นอมันสิยาวมันสิเสียคุณภาพเนี่ยนะ แต่ว่าเบอร์9นี่นอมันสิ ยาวซ่ากว่าเบอร์2เขาสิถ่าได้จังซี่นะ ลางเทียเขาบ่มีออเดอร์เขาก็ถ่าว่าต้องขุดพักไว้ก่อนจังซี่ พอหอดเวลาก็ค่อยมาขุดจังซี่ได้ แล้วก็นอค่อนข้างใหญ่นะเบอร์9
เอาผลผลิตของเฮา ไปกระจาย ในร้านสิสร้างรายได้ของเฮาเฮ็ดจังไดครับพี่
เขาเปิดเพจ Facebook เนาะ
ผลผลิตหน่อมาหน่อสดเนี่ยนะ
แมนครับขายนอสด
อ๋อครับผม
ขายออนไลน์
ครับ
แล้วก็ โชคดี ขนส่งเขามีแบบแช่เย็นเนาะ
อ๋อครับผม
เขาก็ส่งแบบแช่เย็น กับนอพอไปถึงปลายทางก็ค่อนข้างโอเคเลยครับ
การตลาดออนไลน์แล้วการตลาดในพื้นที่ของเฮาล่ะครับ
ในพื้นที่
โอ้ครับ
สมัยก่อนผมก็เคยไปนั่งขายตลาดนัด สมัยก่อนนะไปขายตลาดนัดสนุกสนุก ก็พอขายได้ แต่ว่ามันก็สิแคบก่อนเนาะเพราะเฮ็ดออนไลน์มันก็สิกว้างเพราะที่ออกตลาดนัดมันต้องเตรียมหลายอย่างเนาะ ต้องเตรียมน้ำแข็งแซ่หน่อไม้ ต้อง นู่นนี่นั่นเตรียมถุงเตรียมอุปกรณ์เตรียมตาสั่งที่เนาะมันก็ยุ่งยากจักหน่อยแต่ว่าถ้าออนไลน์ก็เขากับโพสต์ขายอยู่บ้านอยู่สวนนี่ก็สบายกว่าครับก็คือหลักๆก็ขายออนไลน์เป็นหลัก
ครับ
แล้วชาวบ้านที่เขาเจ้าเคยกินเขาเจ้าก็มาสั่งแน่ เขาก็ไปส่งน้ำหมู่บ้าน น้ำแต่ก็บ่หลายครับ ยามเขาเจ้าได้กินเนี่ยเขาเจ้าสิอยากปลูกไว้นำเขาเจ้าสิถามหาต้นพันธุ์มีต้นบ่ซื้อต้นไปปลูกจังซี่นะฮะ เขาก็เฮ็ดควบคู่ไปนำกัน
ได้กินแล้วก็สิถามหา
ถามหาต้นอยากได้ไปปลูก
อ๋อไผ่ตัวเนี่ยเอามันสิบอกเป็นฤดูบ่หรือออกตลอดปีตลอดชาติทั้งปีเลย
ปลูกไว้กินจังซี่ เขาสิบ่ใครพักกอหรือสามารถ จัดการให้มันออกนอได้ทั้งปี แต่ต้องจัดการเด้ ถ้าทิ่มไว้ซื่อๆมันก็สิบ่ออกทั้งปีเราต้องมาจัดการอย่างเช่นหลักๆก็คือต้องรดน้ำเนาะ ต้องรดน้ำ ต้องขุดนอ ถ้ารดน้ำบ่ขุดนอเพราะหดน้ำแล้วนอออกมานอสิบินเนาะ บินออกมาเป็นลำมันก็สิบ่ออกนออีกเด้ เขาต้องขุดนอ ทีนี้พอขุดนอปุ๊บนอไม้ก็สิออกเรื่อยๆขุดก็ออกขุดก็ออกนี่นะฮะ
อ๋อ
สามารถออกได้ทั้งปีเลย เขาก็จะมีสางกอเนาะ
ครับ
ลิดกิ่งตัดต้นเก้าทิมเรียกเอิญมาสางกอเนาะให้กอมันโล่ง แล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่ขี้ไก่แกบใส่แกบดำ แล้วก็อัดน้ำเลย
อืม
ประมาณสัก2 เดือนเดือน2 เดือนก็จะเริ่มมีนอให้ขุด จังประมาณเดือนพฤศจิกาเนาะ
อ่าครับผม
เขาก็คือตัดต้นเก่าถิ่ม จงลำนุ่มๆลำไม้ที่เกิดปีนั้นนะไว้ให้มันเป็นลำแม่ของฤดูกาลที่ติดตามมา
ครับผม
แล้วก็ลิดกิ่งตัดกิ่งให้กอมันโล่งเนาะ แล้วก็ใส่น้ำใส่ปุ๋ยใส่แกบดำหดน้ำ เพื่อเขาจะมาขุดประมาณหลังปีใหม่ ถ้าปีไหนมันบ่หนาวคัก นอก็สิออกดี เขาก็เริ่มขุดเลยตั้งแต่หลังปีใหม่มาหรือประมาณกุมภามีนาก็เริ่มขุดนอมาเรื่อยๆเลยครับ ขุดไปเรื่อยๆจนเข้าฤดูฝน จังประมาณกลางฝนกับมันก็สิประมาณสิงหาเนาะ ประมาณสิงหาหรือมิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยก็เริ่มไว้ นอใดงามๆใหญ่ๆเขาก็เริ่มเก็บไว้ให้มันปล่อยให้มันบินให้มันเป็นลำไว้ นอหน่อยๆเขาก็ขุดออกขุดขายขุดกินขุดนั่นธรรมดา ถึงเดือนพฤศจิกาก็สิครบรอบมันเนาะก็สิมาสางอีก สางกออีก เฮ็ดนออีกจังซี่นะมันสิมีรอบมันประมาณนี้ส่วนต้นพันธุ์นี่ปกติถ้าให้ดีก็คือแยกแปลงกัน ขุดนอแปลงหนึ่ง เฮ็ดต้นพันธุ์แปลงหนึ่งถ้าเฮ็ดแบบเนี้ยมันสิจัดการง่าย
คือ
ถ้าถามว่าแปลงเดียวทั้งขุดนอทั้งต้นพันธุ์ได้บ่มันก็ได้แหละแต่มันนี่จัดการยากมันมีรายละเอียด หลาย ธรรมชาติของไผ่มันสิสร้างกอเนาะ ธรรมชาติเขาเนาะมันสิสร้างกอ
ครับ
พอเขาตัดลำมันออก
อ๋อ
มันสิออกนอเพื่อสิสร้างกอ
ครับผม
สินะเป็นธรรมชาติ
อืม
ถ้าลำมันหลาย มันก็สิมีการแย่งน้ำแย่งอาหารกันเองน้ำเพราะว่าไผ่เนี่ยมันเป็นระบบรากแบบรากฝอย
อืม
รากฝอยกระจายไปทั้งกอมันนี่แหละฮะ
ครับผม
ถ้าไว้ล้ำหลายมันสิแย่งกันเอง นอก็สิบ่ใครดกปานใด แต่ว่าถ้าเฮาไว้หน่อยๆนี่ มันก็สิ บ่ค่อยแย่งแล้วก็ มันจะมีพฤติกรรมพยายามสร้างกอน้ำนอมันก็สิออกง่าย สิออกง่ายออกดก คุณสมบัติของหลักๆแกบดำนี่มันสิเก็บความชื้นได้ดีพอหดน้ำปุ๊บเก็บความชื้นได้ดีมันสิให้ โคนก่อไผ่เฮานี่มันซุ่ม พอมันซุ่มบ่แห้งมันสิออกนอดี ครับ อันนี้คือผลหลักเลยที่ใส่แกบดำ ผลดีอันนึงที่ได้ตามมาก็คือ นอมันนี่ค่อนข้างขาวสิบ่เขียว คือธรรมชาติถ้ามันถึกแสงเนี่ยมันก็สินอเขียวธรรมดานี่แหละแต่ถ้าเขาคุ้มไว้เนี่ยมันสินอค่อนข้างขาวขาวขาวสีอ่อนๆมันที่คือจังนอไม้อ่อนนี่นะมันที่นอมันที่กินอร่อยถ้านอเขียวๆลังเทียไปขายนี่เขาเจ้าสิ คือมันแก่ เอาอ่อนๆเอาสีขาวๆมันอ่อนๆสินะเขาเจ้าสิวางสิ ประมาณนั้นครับ
ครับผลผลิตเฮา ออกหลายบ่ครับนอนี่ครับ
ปัจจุบันนี้สิขุดนออยู่2แปลงประมาณไร่กว่า
ครับ
ปกติผมสิส่งหน่อไม้ประมาณวันจันทร์กับวันพุธสิส่งวันจันทร์กับวันพุธประมาณ 15-20 โล ในช่วงที่หดน้ำหนาแล้งเนี่ยเนาะ แต่ว่าถ้าพอเริ่มเข้าฝนถ้าฝนตกเนี่ยโอ้นอสิ ที่ดกก็นั่นครับลังเทีย <coughs> ขุดได้ประมาณ50 โลก็มี 50-60 โลก็มี
ครับเฮ็ดสวนเกษตรทุกอย่างนะครับ มันจำเป็นต้องมีรายได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
เพื่อสิได้เอารายได้ตรงหันมา หมุนเวียนภายในสวนของเฮา
ครับผมถ้าทั้งปีเฉลี่ยเป็นเดือนละกันครับ ประมาณจาก 20,000 หลังเดือนที่หลายหลังเดือนที่หน่อยเขาขยันโพสขยันขาย <laughs> พื้นที่2 ไร่นี่ผมว่าเดือนละ 15,000 20,000 นี่ผมว่าได้ครับ
ได้ตรงหันน่ะคือเอามาหมุนใส่ในสวนอย่างเช่นมีเอากับคือค่าน้ำค่าไฟ
ค่าวัสดุปลูกค่าวัสดุค่าปุ๋ยค่าแกบ ค่าคนงานแน่ลังเทียงานใหญ่ๆเขาก็จ้างคนงานมาซอยนะครับ ค่าอาหารค่ากินหมูกระทะ <laughs> ค่าใส่ชีวิตเขาเนี่ยแหละครับ
โอ
ใส่ชีวิต
้
ย่างเทละก้าวกินข้าวเทละคำ ขันแบบพอเพียงนะครับ ขันแบบพอเพียงบ่เป็นเชิงพาณิชย์ปานใดมันเถอะ แต่ว่าสามารถเฮ็ดเชิงพาณิชย์ได้จังส่วนอื่นๆเขาเจ้าก็มีรายได้หลายหลายกันครับก็คือ ถ้าเขาขยันเฮ็ด หรือถ้ามีคนซอยมีอย่างเนี่ยก็สามารถขยันสามารถขยายเป็นเชิงพาณิชย์ได้ แต่รายได้ก็ ค่อนข้างดีเลยครับ
อยากถามนะคนก็อยากหูกันครับผม ข้อดีข้อเสีย อุปสรรคและก็ข้อเสียในการปลูกไผ่บงหวาน บ่อยากให้ผู้อื่นเพิ่น หลงทาง
ครับผม
จากประสบการณ์พี่ให้บอกนะครับมีอย่างนะครับ
อันนี้จากมุมมองของผมเนาะ ส่วนอื่นเขาเจ้าอาจจะมองเป็นคนละแบบไปแต่นี่ถ้ามุมมองผมมันคือ ข้อเสียก็คือหนึ่งคือเขาหก ธรรมชาติไผ่บงหวานนี่มันสิหกมันสิแตกกิ่งแทบจะทุกกิ่งเลย เขาก็ต้องมาจัดการฝนตกเนี่ยมันที่หนักใบเนาะ ใบก็ที่ก้มอย่างนี้เขาต้องมาคอยตัดกิ่งมันออกนะเพื่อให้มันตัดยอดมันให้มันเด้งกลับนะ ก็คือการจัดการมันสีหลายกว่าไผ่หลายๆชนิด แต่ว่าบงหวานเนี่ยมันต้องจัดการกิ่งจัดการกอ แล้วก็ <coughs> น้ำต้องถึงปุ๋ยต้องถึง ถ้าปุ๋ยบ่ถึงนอน้อย ขายยากขายบ่ได้ราคา เน้นขายนอสด เนาะเพราะว่าจุดเด่นเขาก็คือกินสดได้กินดิบได้เนาะกินสดก็คือเน้นขายนอสดที่นี่เนี่ย ความเป็นนอสดเนี่ย มันสีส่งมันสียากน้อยนึงก็คือมันต้องแช่เย็น ถ้าบ่แช่เย็นเนี่ยคุณภาพมันสิ drop มันสิเสียได้เร็วนี่ละจังถ้าส่งขายออนไลน์เขาส่งขนส่งเนี่ยมันก็ต้องแช่เย็นนั่นสิไหม ถ้าส่งบ่แช่เย็นก็ได้แหละแต่ว่าถ้ามันอยู่นอกตู้เย็นคืนหนึ่งก็จะเริ่มเหี่ยวมันที่บ่ค่อยหวาน ประมาณคุณภาพที่เสียนี่นะฮะอันนั้นผมก็มองว่าเป็นข้อเสียกัน อย่างเช่นคนหนึ่งนี่สิเฮ็ดได้ประมาณไร่เดียว จังผมนี่ ถ้าไร่หนึ่งนี่กำลังสนุก ถ้า2 ไร่นี่เริ่มเมื่อยเริ่มเครียด หรือครอบครัวหนึ่งนี่เฮ็ดจักไร่2 ไร่จังซี่ครับถ้าเฮ็ดหลายกว่านั้นมันต้องจ้างคนงานเนาะ จ้างคนงานมันก็สิเป็นต้นทุนเป็นนู่นนี่นั่นจังซี่นะอ๋ออย่างหนึ่งเลยคือมันไผ่เฮ็ดนอทุกชนิดเนี่ยมันต้องใส่น้ำหลาย ต้องหดน้ำหลาย แล้วก็ ลางคนเคยเห็นเขาเจ้าลางคนปลูก4-5 ไร่แต่บ่มีน้ำหด หดได้แค่ไร่เดียวจังซี่ไหมครับ มันก็สิบ่สำเร็จ
จากประสบการณ์ของพี่เนาะครับเพราะ เฮ็ดเกษตรพี่ก็ประสบความสำเร็จแล้ว ถือว่าประสบความสำเร็จ สามารถ
พออยู่พอกิน
พออยู่พอกิน
<laughs> ครับผม
สามารถสร้างรายได้จากพืชหลักของเฮา
ครับผม
สำหรับผู้ที่หลงทาง
ครับถ้าแนวทางผมก็คือ เขาปลูกหรือเขาเฮ็ดสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขามักนะครับ อย่างน้อยๆขายได้บ่ได้เขาก็ได้กิน จังเนี่ยผมมักกินหน่อไม้เนี่ยจังได้ผมมีหน่อไม้กินขายได้บ่ได้ก็ผมมีอาหารเนาะสามารถสร้างอาหารได้โดยของ แล้วก็ ถ้าแนวทางผมคือผมสิมองอย่างที่มันง่ายๆบ่ยากปานใดอย่างเช่น ผมปลูกไผ่เพราะไผ่มันง่ายเห็นไหมปลูกทีเดียว ก็ขุดหน่อเก็บได้ ตลอดชีวิตเขาแหละชั่วชีวิตเขาแหละ ถ้าเฮ็ดเกษตรบางอย่างพวกพืชล้มลุกนี่ไหมมันต้องเฮ็ดทุกปีปลูกทุกปีจังซี่เนาะ เขาก็ลองเบิ่งว่าจังใดเขามักจังใดมันสิไหวบ่ไหวจังซี่เนาะ คนก็บอกว่าอย่าตามแฟชั่นปานใด คอนเทนต์ส่วนหลายเนี่ย เขาเจ้าสินำเสนอแต่ข้อดี ของแนวนั้นใช่ไหมสิบอกแต่รายได้บอกแต่ความสวยงามสวยหรู แต่ ลางเทียเขาเจ้าสิบ่ได้บอกอุปสรรคหรือว่าข้อเสีย พยายามเบิ่งข้อดีข้อเสียอย่าจะไปหลงกับที่เขาเอาเงินมาล่ออย่างเดียวใช่ไหม ถ้าแนวทางผมก็คือข้อหนึ่งก็คือเขาต้องมักมันก่อน เขาต้องชอบก่อน หรือถ้าเขาบ่ชอบให้เมียชอบก็ยังดี <laughs> ประมาณนั้นถ้าเขาเฮ็ดอย่างที่เขามัก มันสิมีกำลังกายกำลังใจในการไปเฮ็ดเนาะ ก็คือให้เขามักน้ำแล้วก็พอเขามักเขาสิไปขายได้อย่างคล่องนะครับอย่างเช่นอย่างผมมักไผ่บงหวานเนี่ยผมมักกินยามผมไปขายผมก็สิเว้าได้เต็มปากว่า มันดีจังซั่นดีจังซี่นะมันกินดิบได้มันแซ่บจังซั่นจังซี่จังซี่นะครับ
นั่นก็คือ
ค่อยเป็นค่อยไปครับ ถ้าเฮ็ดหนักไปเลยมันสิถ้าเจ็บมันสิเจ็บหนักเนาะ แต่ถ้าค่อยๆเฮ็ดค่อยๆย่างไปถ้าล้มถ้าเจ็บมันก็บ่หนักจังซี่นะครับ เข้ามาเว้าอยู่สวน ก็ได้ครับนัดเข้ามาเนาะมาคุยกันอยู่สวนว่าเบื้องต้นมันมาซีมนอ มาเบิ่งการจัดการเขาสิไหวบ่จังซี่นะฮะไปเบิ่งในสวนไปเว้าไปคุยนำเขาเจ้าเนี่ยมันสิเห็นภาพได้ชัดเจนกว่า ลองเรียนรู้มันเบิ่งนิสัยมันลองจัดการเบิ่งว่าเฮาไหวบ่เฮามักบ่แต่แท้เราเฮามักบ่จังซี่นะครับ ลองกินนอเบิ่งเอานอไปแจกพี่แจกน้องเบิ่งว่ามักบ่จังซี่นะฮะ ถ้าเฮามัก จังค่อยไปต่อมีหลากหลายครับ มีไผ่สางมนไผ่สางไผ่ ไผ่ เลี้ยงสามฤดู ไผ่เก้าดาวมีหลากหลายผมปลูกไว้หลากหลายสายพันธุ์ หรือสนใจอันไหนก็ลองสอบถามมา
อย่างที่เห็นด้านหลังก็คือแม่นบ่ครับข้างหลัง
แม่นครับข้างหลังก็เป็นต้นพันธุ์นี่เป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งครับ นี่ก็ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์9ครับผมครับอันนี้เป็นเอิ้นว่าไส้ใหญ่เนาะ ไส้ใหญ่ก็ ลำมันก็นิ้วกว่านิ้วเคิงละมั้ง ครับนี่เป็นเบอร์9เนาะ
ครับ
แต่ว่ามันก็มีหลายขนาดพวกนี้ก็เบอร์9คือกันครับ
จัมโบ้มีบ่ครับ
จัมโบ้
จัมโบ้ก็มีคือกัน
มีคือกันครับ
มีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับที่เข้ามาในสวนนี่ชื่อสวนอิหยังครับ
ไร่บุญเจริญแก่งกระจานครับใน Google ได้ใน Facebook ได้ครับผม ใน Google Map ได้ครับผมไร่บุญเจริญแก่งกระจานถ้าไร่บุญเจริญซื่อๆนี่มันอาจจะพาไปทางอื่นจริงๆนะเบอร์โทรเนาะ 087-813-6969 เอาไป add ไลน์นำก็ได้ครับ
add ไลน์ขึ้นเบอร์นี้เลย
เบอร์นี้ก็ add ไลน์ได้เอาไปค้นหาเบอร์ก็ add ไลน์ได้ มาซิมนอ
มาซิมนอนำ
แมนหาลางคนเขาเจ้าบ่เสียเด้เอานอไม่มันกินดีได้ตีนบ่ขมตีจังซี่นะ
โอ้ ขอบบุญขอบคุณพี่โรตีหลายๆมื้อนี้ที่เปิดโอกาสให้ช่องเกษตรยั่งยืน by อ้ายขุนดอนได้มานำเสนอความรู้เทคนิควิธีการ แล้วก็บอกเป็นแนวทาง
ครับ
สำหรับประสบการณ์ของพี่เลย ขอบบุญขอบคุณอีกทีนึงครับพี่ครับ
ยินดีเด้อขอบคุณอ้ายขุนดอนนำเด้อครับ ขอบคุณหลาย ๆ
ครับผม
ที่มาเยี่ยมมายาม
ครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่ครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
โอ้โห